สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่ สำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นสายเครื่องรางมานะครับ พญาหมูมหาเฮง นะครับ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวด นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ พลิก กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับพลิกฟื้นชะตาชีวิตนะครับกลับร้ายกลายเป็นดี หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดปี 51นะครับ นะ หมูเนี่ยที่ผมมาให้ชมเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเครื่องรางที่ดีนะหมูนี่ก็เกี่ยวกับความสำเร็จทำอะไรก็ง่ายไปหมด นะครับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ความร่ำรวย นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าพลิกชะตาชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับไล่พวกเสนียดจันไรด้วยนะครับหมูหลวงพ่อผาด นะครับผมส่องให้ดูเนื้อก่อน นะครับ สวยดีฮะนะครับสวยดี นะครับวัดบ้านกรวด นะครับก็เขาเรียกว่า พญาหมูมหาเฮง นะครับข้างล่างก็จะมีตะกรุด นะครับข้างล่างก็จะมีตะกรุด3ดอกนะครับ3กษัตริย์ นะครับ พญาหมูเนี่ย นะครับเป็นเครื่องรางที่น่าใช้เหมือนกันนะหมูเนี่ยนะครับก็อย่างที่พูดนะหมูเนี่ยทำอะไรก็ดูง่ายดู ไปดูอะไรไปหมดเลยแล้วก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยประมาณนั้นแหละ ความร่ำรวยนะครับ เอามาถ่ายให้ชมฮะ นะครับพอดีได้เครื่องรางมาผมเห็นสวยดีผมก็เลย เอามานะครับ เป็น พญาหมูมหาเฮงนะครับ พลิกฟื้นชะตาชีวิตนะครับจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ หลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปี 2551 นะครับก็ยังไม่เก่าแล้วครับยังไม่เก่าหรอกปี 51 นะครับก็ยังพอหาเช่าได้หาเล่นได้นะครับ นะฮะแล้วก็ ลองใช้ดูนะครับผมว่าพุทธคุณเขาดีนะครับก็เลยเอามาถ่ายให้ชม นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ